สวัสดีครับ ผมบอยหลอยจังนะครับ วันนี้มาชม Among Us ตอน เอ่อ ถ้า มินิครูเมทสามารถทำอะไรได้บ้างจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมกันได้เลยครับ ถ้าเกิดมินิครูเมททำอะไรได้จริงๆบ้างจะเป็นอย่างไร เอาซ่อมไฟเลยลูก ปีนไม่ถึงอ่ะพ่อ อุ้มหน่อย ได้เลยลูก อ่ะ อุ้มแล้ว เอ๊ะ สีแดง สีแดงต่อกับอะไรอ่ะ ต่อกับสีเหลืองใช่ไหมพ่อ ถูกเปล่า ไม่ใช่ลูก แต่ก็อ่ะเยี่ยมอุ๊ก เออ เออ ป๊าป๊า เออ ไปแล้ว พ่อจ๋า พ่อ เฮ้ย เอ๊ะ เมื่อกี้ข้างล่างมีแถบ มีแถบย้อนเวลาได้ เราสามารถย้อนเวลากลับไปได้เหรอ อุ้ย ย้อน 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 ป๊า ป๊าป๋ารักป๊าป๋าที่สุดเลย น้อย เจ้าสีแดง คิดจะมาทำร้ายป้าป๋าเหรอ ไม่มีทางซะหรอก นี่แน่ ปืนตก เอากระสุนไปกิน เปี้ยง เย้ victory เยี่ยมมากหนูน้อย ขอบคุณครับป้า ก็จบไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกระดิ่งนะครับ